เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะออกไปทานชาบูกับลูกศิษย์กันนะครับ เป็นนักศึกษาปีสองนะครับ ผมนัดไว้สองท่านนะครับผมยังไงนะครับ เราลงสกินแคร์เสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะออกนอกบ้านหรือจะอยู่ในบ้านก็แล้วแต่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมนะครับ ก็คือครีมกันแดดนะครับ ต้องทาไปวันนี้เลือกเจ้าเอ่อ Biore ยู วี Aqua Rich นะครับผม อุ๊ยกุมารทองวิ่งเลยปะนะ ผมก็จะไม่ได้แต้มนะ อย่าลืมนะครับ ต้องทาคอด้วยนะ เนี่ย Biore Aqua Rich เนี่ยครับ เวลาเราทาแล้วเนี่ย หน้ามันไม่วอกลอยเห็นไหมครับ มันก็จะยังโชว์ผิว glow glow เราอย่างนี้นะครับ ผมชอบ คือกันแดดบางตัวเนี่ย คุณผู้ชายจะไม่ชอบอยู่สองเรื่องหนึ่ง ทาแล้วเหนียวเหนอะนะครับ แล้วก็หน้าวอกลอยนะครับผม ซึ่ง Biore ไม่มีทั้งสองเรื่องนี้เลยนะครับ คุณผู้ชายชอบแสดงว่าสำหรับคุณผู้หญิงนี่จะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าถ้าอยากหน้า glow ก็อย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่อยากหน้า glow มีคนถามผมว่าผมใช้แป้งอะไรหรือเปล่า ผมไม่ใช้แป้งพับนะครับ ผมใช้แป้งฝุ่น แล้วพิเศษไปกว่านั้นคือเป็นแป้งฝุ่นแบบแป้งเย็นนะครับ ทิ้งนี่นะครับ เป็นเกือบยี่สิบปีแล้วครับ อืมที่ใช้แป้งเย็นทาหน้า ซึ่งต้องเป็นยี่ห้อนี้สูตรนี้เท่านั้นนะครับ Protect Men นะครับผม เป็นสูตร charcoal นะ กระป๋องดำเนี่ยมีอยู่สองสูตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเป็นสูตร charcoal นะครับ กระป๋องดำ charcoal แล้วพอผมโรยแป้งใส่มือเสร็จไหมเราก็คลี่ๆอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะใช้วิธีการกดลงบนหน้านะครับ จะไม่ถูถูทาทานะครับผม นะครับ เอาไว้แค่ถ้าไม่อยากโชว์ความ glow นะครับ แต่ผมอยากโชว์ความ glow เล็กๆ ก็จะใช้บางๆ แปะลงไปแค่นี้ นะครับ อืม แค่นั้น โอเค ออกจากบ้านได้ไปกัน นี่นะครับ สวนสาธารณะแถวบ้านผมนะครับ นี่นะครับ ช่วงกลางวันนะครับ อากาศดีๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟทางนั้นต่อนะครับ ถ้าเราเดินตรงมาจากสวนสาธารณะติดกันเลยก็จะเป็น outlet ขนาดใหญ่ตรงนี้เป็นอาณาจักร outlet นะครับ ที่ชื่อว่า มิตซุย Outlet Park นะครับผม อยู่แถวสถานีแถวบ้านนะครับ นี่ทุกตึกรอบๆนี้นะครับ เป็นตึก outlet ทั้งหมดนะครับ มีเกือบประมาณหกตึกนะครับผม มีแบรนด์เนมหลายแบรนด์ตั้งอยู่ในตึกเหล่านี้นะครับผม ยังไงใครสนใจมาช้อปปิ้งได้เลยนะ และนี่คือสัญลักษณ์ของทีมเบสบอลที่มีชื่อเสียงมากในจังหวัดชิบะนะครับผม ก็ชื่อทีมว่าลอตเต้มารีนนะครับผม และมีสนามเบสบอลอยู่ริมทะเลย่านนี้ด้วยนะครับ ชื่อสนามว่ามารินสเตเดียมนะครับผม ไว้มีโอกาสจะพาไปดูนะครับ คือ Starbucks สาขาตรงสถานีรถไฟแถวบ้านผมนะครับ นี่นะครับ สถานีนี้นะครับคายิมากุอาริเอคินะครับผม เอคิแปลว่า station นะครับผม นี่เองก็มีแมคโดนัลล์เช่นกันนะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่ามาคุโดนารุโด หรือเรียกสั้นๆว่ามักกุก็ได้นะครับผมจิวาสวัสดีนะครับผม ผมมาถึงก่อนเวลานะครับ เดี๋ยวเรานัดลูกศิษย์ไว้ย่านนี้ เดี๋ยวเรารอกันแป๊บหนึ่งนะครับผมอืมวันนี้นะครับจะบอกข้อมูลคร่าวๆของลูกศิษย์ให้ฟังนะครับ เขาเป็นนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ที่จะเจอก่อนคนแรกนะครับเอ่อชื่อเจียโกะนะครับผมเขามีชื่อภาษาไทยเดี๋ยวให้เขามาบอกเองนะครับผมซึ่งเด็กๆที่เข้ามาเรียนเอกภาษาไทยจะต้องได้ชื่อภาษาไทยในทุกรุ่นทุกปีนะครับแล้วแต่ธีมชื่ออย่างปีหนึ่งจะเป็นธีมผลไม้นะครับผลไม้ชื่อผลไม้ต่างๆ ปีสองจะเป็นไข่ต่างๆ ปีสามจะเป็นน้ำต่างๆ และปีสี่จะเป็นข้าวต่างๆนะครับผมก็จะได้ชื่อแตกต่างกันไปนะ ทีนี้ปีสองเนี่ยรุ่นไข่เนี่ยเขาคนหนึ่งเนี่ยที่จะมาก่อนเนี่ยก็คือเจียโกะนะครับแล้วเดี๋ยวเจอเจียโกะแล้วก็จะเจอยูมะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้เป็นยังไงเจียโกะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับผมส่วนยูมะเป็นคนญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเขาสองคนเลเวลภาษาญี่ปุ่นเป็นยังไง แต่จะต้องบอกว่ายูมะเนี่ยเขาเป็นผู้ชายแบบญี่ปุ่นจ้าจ๋านะคือมีความขี้อายพูดน้อยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะงัดปากให้เขาพูดให้เยอะที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเจอกันแล้วไข่เจียวมาแล้ว เย้เออสวยมาเลย จักรยานสีส้ม <laughs> ตื่นกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ตื่นสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราให้คุณคนนี้เขาชื่อคุณเจียโกะนะ เดี๋ยวเรายังไม่รู้ชื่อภาษาไทยเขาเนาะแต่เมื่อกี้ผมหลุดพูดไปแล้ว ลองดูนะเขาให้เขาแนะนำตัวเป็นภาษาไทยสั้นๆนิดนึง
เดี๋ยวคะ
อ่า
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อญี่ปุ่นชื่อเจโกะชื่อไทยชื่อไข่เจียวค่ะ
อ่าไข่เจียวเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะลูกครึ่งค่ะ
อ๋อฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนว่าทำไมเขาถึงพูดภาษาไทยได้ชัดเจน แต่เรื่อง speaking คงไม่มีปัญหา ที่เขายังมาเรียนอยู่ เอ๊ะเป็นลูกครึ่งแล้วทำไมยังต้องมาเรียนอยู่คะ
อืมก็เสียดาย skill ของตัวเองค่ะว่าพูดสองภาษาได้ก็เลย
อ๋อ อืม
ญี่ปุ่นได้แล้วต่อไปก็ภาษาไทยค่ะ
อ่าใช่ไหมเข้ามาเรียนภาษาไทยในฐานะที่เราเป็นลูกครึ่งเนี่ยคิดว่าภาษาไทยมันยากไหม
ยากค่ะ
นะอาจารย์ก็คิดว่าภาษาไทยนั้นยากจริงๆอ่าเดี๋ยวเราเราจะเจอกับยูมะอีกสักแป๊บหลังจากนี้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้เจโกะช่วยสอนนะครับ เรื่องการเช่าจักรยานที่นี่นะ
ค่ะ
โอเคโอเนไงชิมา
อ่า
ครับอันนี้นะครับเป็นป้ายของบริษัทที่เขาให้บริการการเช่าจักรยานนะครับ เพื่อจะปั่นรอบๆบริเวณนี้นะครับผม ใครที่ใช้ Apple นะครับผม iPhone นะครับ ดาวน์โหลดนะครับจาก คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยที่ App Store นะครับผม ส่วนใครที่ใช้ Android นะครับเหมือนผมเลยใช้ Android ก็ดาวน์โหลดจาก Android นะครับ Google Play ได้เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดแอปมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นหน้าตาแอปจะชื่อแอปว่า Hello Cycling นะครับผมนี่เดี๋ยวหลังจากดาวน์โหลดแอปแล้วมาดูกันนี่ตัวอักษรคันจิเต็มไปเลยเราไม่เข้าใจหรอกนะ เดี๋ยวเราให้ไข่เจียวช่วยเล่านะครับว่าหลังจากดาวน์โหลดแอปแล้วทำยังไงต่อเอ่ย
ค่ะหลังจากดาวน์โหลดแอปแล้วก็ต้องเลือกภาษาค่ะเลือกภาษาก่อนภาษาก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
อืม อืม
แล้วพอเลือกได้แล้วก็สามารถเลือกจักรยานได้แต่ก่อนเลือกจักรยานก็จะต้องเป็นสมาชิกก่อนใช่ค่ะ
ต้อง สมาชิกก่อน ซึ่งการสมัครเป็นสมาชิกนี่เราต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะต้องแบบ ใส่ ข้อมูลของตัวเองค่ะ เพราะว่าการที่จะ ปั่นจักรยานนี้ต้องมีกัดเอ่อคาร์ดเครดิตค่ะ
อืม อ๋อ credit card ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคราวนี้ในการสมัครสมาชิกผมเสริมให้อีกนิดนึงนะ พวกเราเนี่ยนะทุกคนเรามี Facebook กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถกด sync Facebook ของเราได้เลยนะ มันก็จะทำการแบบ sync Facebook เสร็จเราก็กลายเป็นสมาชิกได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมอ้าว next step ว่าเห็นไหมมีการกดโค้ดอย่างนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะครับว่าตัวแอปหน้าตาเป็นยังไง แล้วกดเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูจากหน้าจอมือถือของไข่เจียวเนาะ
ค่ะ
อ่าโชว์แอปหน้าตาของแอปเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวออกจากแอปก่อนได้ไหม อ่าหน้าตาแอปเป็นอย่างนี้อ่านี่นะครับ หน้าตาแอปสีเหลืองๆเป็นแบบนี้นะครับผมชัดไหมอ่าโอเคอ่ากดเข้าแอปไปแล้วเป็นยังไง ตึ้งนี่อุ้ยอะไรไม่รู้ปักหมุดเต็มเลย
อืม อืม
พอเรากดเข้ามาแล้วมันก็จะโชว์ map อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดูบริเวณว่าเราอยู่ใกล้บริเวณไหนใช่ไหม
ก็อยู่ตรงนี้
อ่า เราอยู่ตรงนี้ทีนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนั้นจิ้มลงไป ตึ้งแน่ เห็นไหมมันโชว์เป็นภาพบริเวณแถวนี้จริง ๆ ด้วย เสร็จแล้วยังไงต่อเอ่ย
เสร็จแล้วก็จะมีจักรยานที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้โชว์อยู่ในจอค่ะ
อืมอ่ายกตัวอย่างสักคันหนึ่งสิ
ค่ะ เช่นตัวนี้ค่ะ แบตเตอรี่เต็ม
อ่า
โอเค แล้วก็ต้องไปหาเบอร์ตรงนี้ค่ะ
อ่าเบอร์ที่มันเป็นโค้ดขึ้นว่า บี สองห้าหนึ่งแปดนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปหาจักรยาน ถ้าโค้ดไม่โชว์ในนี้ แสดงว่าจักรยานคันนี้ไม่อยู่ไม่จอดอยู่ standby อยู่ตรงนี้เนาะอืมการที่โชว์จักรยานเหล่านี้แสดงว่าจักรยานเหล่านี้นั้นจอด standby อยู่ เพียงแต่เราต้องเช็คแบตเตอรี่นะครับว่ามีแบตเตอรี่เต็มไหม แล้วค่าบริการเป็นยังไงล่ะ
ค่าบริการก็สิบห้านาทีเจ็ดสิบเยน
อืม
สิบสองชั่วโมงก็พันเยนค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเราอยากได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไปได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่า ก็จะนับต่อไปเลยค่ะ นับต่อสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงก็พันเยนสองพันเยนสามพันเยนขึ้นไป
อ๋อ แล้วการจ่ายเงินเราต้องจ่ายก่อนถึงจะนำจักรยานออกไปได้โดยการตัด credit card หรือว่าเมื่อคุณเอาจักรยานกลับมาจอดเก็บแล้วถึงจะตัด credit card
เมื่อกลับมาแล้วก็จะตัดเลยค่ะ
อ๋อ ฉะนั้นเครื่องมันก็จะคำนวณเนาะว่าเราใช้จักรยานไปกี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ตอนตัดนี่ต้องตัดดีๆค่ะ
อ่า
เพราะว่ามีเพื่อน
อืม
จ่ายไปหกหมื่นเยนเลยค่ะ
อุ้ยตายห่าแล้ว
เพราะว่าล็อกไม่ดี คืนไม่ดีค่ะ
อืม อืมอันนี้เป็นข้อควรระวังนะ
ค่ะ ต้องระวัง
เป็นข้อควรระวังที่ไข่เจียวเขาแนะนำไว้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวจักรยานกันหน่อยนะ
ค่ะ
พอเรามาที่ตัวจักรยานเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีก้อนแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ฟึบอ่าก้อนแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เราจะต้องชาร์จเองไหมไม่ต้องนะทางบริษัทของเจ้าจักรยานเขาจะมาเป็นคนชาร์จดูแลเช็คให้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพวกการโหมดการกดหน้าจออะไรต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นการกดโค้ดรหัสเมื่อเราทำการลงทะเบียนเสร็จแล้วว่าเราจะเช่าจักรยานตัวนี้ออกไปนะครับผม อ่า นี่นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อกี้เราเป็นโค้ด B นั้น B นู้น B นี้นี่นะครับท้ายตรงอานที่นั่งนี่นะครับเขาจะมีรหัสแต่ละจักรยานที่จอดอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะ ซึ่งจะบอกว่าตลอดแนวนี้จักรยานจอดเต็มเลยสุดลูกหูตาแล้วไม่เหลือแม้แต่สอง สาม สี่คันเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เองนะยังไงนะครับถ้าใครมาญี่ปุ่นนะมาเช่าจักรยานปั่นเล่นได้เลยยิ่งย่านนี้นะเหมาะมากเพราะมันมีแบบมี location ที่เราปั่นไปดูวิวต่างๆริมทะลงริมทะเลได้ดีมากนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ขอบคุณไข่เจียวเรื่องแนะนำการเช่าจักรยานหน่อยเนาะขอบคุณมาก นี่ตอนนี้เรารอแค่ไข่ลูกเขยอยู่คนเดียวเมื่อไหร่จะมานะ
เฮ้ยอาจารย์มาแล้ว
ไหนวะ ไข่ลูกเขยเอ้าหลุดพูดชื่อยัง <laughs> คนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเขาแนะนำตัวเองดีกว่าว่าเขาชื่ออะไร
あー、なんだろう。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
えーっと、ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือยูมะครับ
อืม
และ ชื่อเล่นชื่อไข่ลูกเขยครับ
อ๋อชื่อไทยชื่อไข่ลูกเขยนะเดี๋ยวยูมะเขามีต้องไปทำธุระในมหาวิทยาลัยนะครับเขาต้องไปเอาของฉะนั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาไปเอาของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเขากันที่ร้านชาบูชาบูนะครับผมโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายข้างหน้าถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นจะต้องเห็นสัญญาณไฟจราจรอันนี้นะครับผมหรือภาษาบ้านเราเรียกว่าไฟแดงนะครับผม ไฟแดงสัญญาณไฟจราจรที่นี่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรครับยูมะ
อ๋อเรียกว่า信号機
จิงโกกินะอ่ะเขียวแล้วนอกจากจิงโกกิเนี่ย คิดว่าดีไหมมีแล้วดีไหมคะ
ดีค่ะเพราะว่าพอไฟเขียวก็จะมีแบบเนี้ย นก
อ๋อ
นกร้องปิ้วปิ้ว
ปิวๆด้วย ที่เขาต้องมีสัญญาณเสียงด้วยนะครับเพราะว่า จะ ได้ให้กับผู้พิการนะครับที่เขาพิการเรื่องสายตานะครับอย่างน้อยก็คือได้ยินเสียงว่า ข้ามได้แล้วคนก็จะข้ามได้นี่เรามาถึงหน้าร้านชาบูแล้วนะครับร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าดงเทชาบูชาบูนะครับผม พิกัดอยู่ตรงนี้นะถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับรายละเอียด ตรงนี้นะครับจะเป็นเจลบริการเรื่องแอลกอฮอล์ ฉะนั้นทุกคนก็ต้องกด ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการเรียกพนักงานนะครับเราต้องกดสั่งตรงนี้นะครับปิ้งปองนะครับตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะ ซึ่งเมนูที่เราจะสั่งวันนี้นะครับเป็นเมนู
神女子。
ลันจินะครับผม ซึ่ง เป็นเมนูแบบ บุฟเฟ่นะครับผม食べ放題นี่นะครับ
ねえねえ、食べ放題頼むじゃん。でさ、その中にさ、あるじゃん。
นี่ราคาไม่แพงเลยเห็นไหมครับ มี à la carte ก็มีถ้าใครคิดว่าไม่อยาก 食べ放題นะครับไม่อยากทานเยอะเออซูชิด้วยนะ
お寿司の左のやつあるじゃん、そっちの。あ、寿司だよは。
ซูชิด้วยนะบอกอย่าลืมนะ เพราะว่าอยากกิน
オッケー。
วันนี้กินจัดหนักจัดเต็ม
寿司もある。
でもうちが食う。
あ、どうぞって感じ。
うん、あの、一人暮らし貧乏だから。
ตอนนี้ระหว่างนี้เรารอพนักงานอยู่นะ เรามากินกันตอนลันจีมันก็เลยมีโปรค่อนข้างราคายิ่งถูกลงไปอีกนะครับผมปกติโปรนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามากินไม่ใช่ลันจีมันจะเป็นพันเก้ากว่าพันเก้ากว่าเยนนะพันเก้ากว่านะแต่พอลันจีมันจะเป็นพันเจ็ดอืมเดี๋ยวเรารอพนักงานนะครับครับตอนนี้เรามาถึงที่โต๊ะแล้วนะครับนี่นะครับเป็นน้ำซุปที่เราจะได้นะครับแล้วก็มีรถมาเสิร์ฟมีพนักงานมาเสิร์ฟ
そちらですね。
นี่นะครับเป็นยาไซเซตโตะนะครับผมเป็นชุดผักมีความน่ารักตะมุตะมิแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
こちらが豚ロースでございます。こ
บุตาโรสซื้อมาแล้วน่ากินมากเลย
ちらが鶏ももですね。
はい。
カルビでございます。
はい。
お持ちしたものはすべておかわりができます。お寿司の方ですね。えっと、おうどん中華麺とお野菜も単品からおかわりができますので、お申し付けくださいませ。お寿司のお客さん。
はい。あ、そちらで。
ありがとうございます
お一つ。
はい。
อันนี้มันเป็นโฮไดไหมหรือว่าเป็นครั้งครั้ง
お時間きゅうじゅっぷんでございます。
はい。えっと、寿司って放題じゃない、食べ放題じゃないです。
じゃないです。はい。
อ๋อโอเคนี่มีซูชิด้วย
えっと、
ชึบโอเคนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อของส่วนบูตาโรสนะครับผมส่วนของคอหมูนั่นเองอันนี้เนื้ออะไรเอ่ยชื่อว่าอะไรนะเนื้ออันนี้
鶏もも。
โทริโมโมะนะครับน่าจะเป็นเนื้อสันของเนื้อไก่นะครับแล้วก็ซูชิใช่ไหมครับแล้วก็เซตชุดผักนะครับผมและอันนั้นน่ะอัน
เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อวัวนะครับเรียกว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่นอันนั้น
เนื้อวัว なんだっけ。牛カルビ。
กิวคารุบินะครับผมถ้าใครมานะครับสั่งได้ตัวนี้นะครับตัวหม้อนะครับโอนาเบะเนี่ยจะเป็นน้ำซุปให้เลือกได้มีหลายแบบน้ำซุปดำอันนี้น้ำซุปวากาเมะนะครับสาหร่ายวากาเมะแล้วก็มีน้ำซุปเผ็ดๆด้วยนะครับเป็นคาราชิก็มีนะอืมแล้วหม้อเนี่ยถ้าเกิดใครอยากทำเป็นแบ่งครึ่งก็ให้ออเดอร์กับพนักงานได้เลยนะเดี๋ยวเมื่อเราอ่ะจริงๆพอเรานั่งลงที่โต๊ะเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะได้รับก่อนเลยนะครับก็คือทิ้งก็คืออันนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะถามยูมะกันนะว่าเขาเรียกว่าอะไรยูมะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหรอ
เรียกว่าโอเทฮกิ
โอเทอุกิโอเทอุกิเนี่ยคือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้นะครับไอตัวผ้าอันนี้นะครับมันเป็นผ้าที่เราใช้แค่ชั่วคราวครั้งเดียวแล้วทิ้งเดี๋ยวไปบางร้านบางคนก็จะเจอว่ามันมีแบบที่เป็นผ้าจริงๆเนี่ยซึ่งเป็นการ reuse ได้นะครับอันนั้นเราเรียกว่าอะไรนะไข่เจียว
では、おしぼり。
โอชิบุรินะโอโออะไรนะ
おしぼり。
โอชิโบรินะครับผมอันนั้นจะเป็นการ reuse ได้โดยการที่พอเราเช็ดเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ร้านก็จะเก็บแล้วส่งไปกลับส่งกลับไปยังบริษัทที่เอ่อเป็นเจ้าของที่เขาทำไอโอชิโบรินะครับผมเพื่อจะทำการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ส่งตามร้านอาหารต่ออ่า เดี๋ยวเราไปจัดการเรื่องของหม้อกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อ่า นี่นะครับ นี่สไตล์คนญี่ปุ่นนะครับ เขาจะค่อยๆใส่ไปทีละอย่างสองอย่างนะครับ อ่าฮะ แต่ถ้าเป็นสไตล์คนไทยคือทำยังไง โมชิโร่ นี่นะ
คนไทย
อ่า อันนี้สไตล์คนไทยนะครับ เราจะใส่ทุกอย่างทั้งหมูทั้งผักอะไรลงไปเลย แต่เดี๋ยวคนญี่ปุ่นอาจจะตกใจได้ ยูมะคือตกใจไหม ตกใจ คือนะถ้าเป็นนี่แต่ว่ายังไงชุดผักของเขาก็คือเล็กๆอยู่แล้วนะครับ
นิดๆหน่อย
มันไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เราก็ใส่ลงไปมันก็ไม่แน่นหม้อนะ นี่คือเห็นไหมสไตล์คนญี่ปุ่นก็จะทำใส่ลงไปทีละนิดทีละนิด อ่า ที่สำคัญนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ อ่ะ ยูมาก็เป็นคนไทยไปเรียบร้อยแล้ว ไทจินโป้ย ที่สำคัญที่ผมจะบอกว่าเห็นไหมครับว่าเขาต้องใช้ตะเกียบกลางนะครับผมจะไม่มีการใช้ตะเกียบส่วนตัวนะครับผมนี่มันจะมีตะเกียบกลางมาให้นะ แล้วก็มีหม้อหม้อที่ตักพวกน้ำมันหรือฟองต่างๆที่ลอยขึ้นมานะครับผมเรามาดูวิธีการทานชาบูแบบสไตล์คนญี่ปุ่นนะครับนี่นะครับทำไมเขาถึงชื่อคำว่าชาบูชาบูดูนะครับเดี๋ยวอายุมาอธิบายทำให้ดูนะปึ๊บลงไปในหม้อนะครับก็คือสลับไปสลับมาไม่นานนะครับจะไม่ทำการแช่เหมือนคนไทยแบบนี้นะคนญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับสลับไปสลับมาเอาไว้แค่พอสุกนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้คือวิธีการทานแบบคนญี่ปุ่นนะครับ
いいとないさ。
นี่คือวิธีการทานแบบคนไทยทุกอย่างคือต้มลงไปในหม้อนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมากินทีเดียวนะครับผมอ่าทำไมเขาถึงเรียกว่าชาบูชาบูครับผมออกเสียงว่าชาบูคำเดียวได้ไหม
ๆชาบู
คนไทยชอบเรียกแค่ชาบูคำเดียวมันอันตรายหรือมันมีความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันแบบไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเออชาบูคำเดียวมันจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
ชาบู ชาบูไม่ค่อยเข้าใจ
อืมฉะนั้นการมาทานชาบูที่ญี่ปุ่นนะครับเราจะเรียกชาบูคำเดียวไม่ได้นะเราต้องเรียกว่า
やばそう。
ชาบูชาบูนะครับผมเวลาเราจะก่อนที่เราจะเริ่มทานอาหารเริ่มกินเนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรนะ
จะพูดว่าせーのいただきます
เออไออิทาดากิมัสเนี่ยมันแปลว่าอะไรหรอ
อืมกินแล้วนะ
จะกินแล้วนะเออน่ารักเนาะ
ขออนุญาต
อืมเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งคำนะครับหลังจากกินเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งที่เขาจะพูดกันนะเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิป
ชื่ออะไร
นี่นะครับ
なんだっけ、ほん、ほん、
ตัวน้ำจิ้มนะครับเขาจะมีมาให้สองอย่างนะครับสองชนิดนะครับก็คือโกมาดาเระนะครับน้ำจิ้มงานะครับจะออกรสชาติหวานๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะอร่อยมากและอีกตัวหนึ่งนะครับ
ほんつみたい
ごまって
เป็นน้ำจิ้มพอนสึนะครับผมซึ่งน้ำจิ้มพอนสึเนี่ย
なやってる
มันจะเปรี้ยวๆนิดๆผมไม่ค่อย
なんつとごまみたいな。
な。
ชอบเนาะแต่สไตล์คนญี่ปุ่นแล้วพอนสึอย่างเดียวส่วนสไตล์คนไทยแล้วก็คือโกมาดาเระอย่างเดียว <laughs> ลูกครึ่งวะ
ごまだれ。
เออเหมือนกันนะอันนี้เห็ดหอมนะครับ
どのくらいいい内容で書けるか。
ที่ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่านามาชิตะเกะนะครับผมเห็ดหอม
それが書きで読む。
นี่
リスニング。
คอหมูนะครับบุตาโรส
面接最後。
อร่อยมากคุณผู้ชม
失礼
นี่นะครับ มีเต้าหู้ด้วยครับ ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าโทฟุ
日本語
โทฟุนะครับผมเอาล่ะ นี่เราก็เพิ่งทานกันเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า ตอนนี้ยูมะเขามีปัญหากุ้มใจอยู่นิดนึงว่าเขาลังเลว่า
嘘まではない。
ปีนี้ปีนี้หรือปีหน้านะ เรื่องแลกเปลี่ยน
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้นะครับ ว่าเขาจะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยดีไหม ซึ่งถ้าเขาไปเขาจะไปแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสนนะครับ
文法が
ทีนี้ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ คอมเมนต์ช่วยยูมะตัดสินใจหน่อยนะว่ายูมะจะไปแลกเปลี่ยนดีหรือไม่ไปแลกเปลี่ยนดีนะครับผมใครอยากให้ยูมะไปแลกเปลี่ยนก็พิมพ์คอมเมนต์บอกนะครับ
結構喋れる。
半年か一年
ปวดหัวไหม <laughs> ปวดหัวไหม อาตมาอยู่ใต้มา ไม่ไม่นะ อ่า เดี๋ยวช่วยบอกนะยูมะว่าอยากไปแลกเปลี่ยนไหม
うーん。
คิดอยู่
อยากไป
อยากไป อยากถ้าถ้าอยากไปอยากไปมหาวิทยาลัยอะไร
มหาวิทยาลัยบูรพา
มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสนใช่ไหมบางแสน
บางใช่
บางแสน คราวนี้แหละ ซึ่งไข่เจียวเองก็อยากจะไปบูรพาเหมือนกัน แต่ไข่เจียวเขาตัดสินใจได้ค่อนข้างแน่นอนมากกว่าแล้วว่าเขาจะไป แต่ยูมะเนี่ยยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวทุกคนช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกนะครับว่าอยากให้ยูมะไปแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
ไอ
<laughs> ไข่เจียวอยากให้เพื่อนไปใช่ไหม
อยากไปด้วยกัน
อืม ถ้ายูมะไปไข่เจียวก็จะไปเรียนเป็นโปรแกรมหนึ่งปี แต่ถ้ายูมะไม่ไปไข่เจียวจะไปแลกเปลี่ยนแค่ครึ่งปี โอ้คาวายโซไข่เจียว
かわいそう。
น่าสงสาร โอ้แสดงละครเก่งเว้ย นี่ไปเรียน acting class มหาวิทยาลัยไหนได้บ้างเนี่ย อ่ะนะ เดี๋ยวตอนนี้เราทานกันเสร็จแล้วนะครับ อ่ายังมีอีกเรื่องหนึ่ง เราจะถามว่าหลังจากเราทานเสร็จแล้วภาษาญี่ปุ่นที่ต้องพูดเนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยจะพูดว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อ じゃあ、せーの。ごちそうさまでした。
อืมごちそうさまでしたเนี่ยมันแปลว่าอะไรหรอ
อืมแบบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณอาหาร ขอบคุณอาหารที่กินอ่า ดีนะครับ วัฒนธรรมเขาน่ารักมากเลยเนาะอืม โอเค แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้นะครับ เราจะทวนคำศัพท์ให้ฟังนะว่าสิ่งที่เราทานนั้น มีเนื้อสัตว์อยู่สามอย่างหลักๆนะครับ อาจจะเช่นมี หมู หมู เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะรู้ไหมคำว่าหมูภาษาญี่ปุ่นคือคำว่า
豚
บุตะนะครับผม และไก่ล่ะภาษาญี่ปุ่น
鶏
นิมาโทริและก็ปลาหมึกล่ะ
え
ปลาหมึก
<laughs> えーっと、ムックだから、イカ
イカそうそうでกุ้งกุ้งวะ
イカ。クンはエビ。
เอบี้すごいรวมมือ <laughs> อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นนะครับ
それは嘘。
โดยจะให้พูดนะครับสามคำต่อกันเร็วๆนะ หมูหมึกกุ้ง นะ for example นะ หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้งสามครั้ง อ่ะอยู่มา อ่ะไข่เจียวก่อนไข่เจียวก่อน
แต่หมูหมึกกึ่ง
อ่ะกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึก
อ่ะ
พัก
ちょっとできないพักก่อน
พัก พัก
อายุมาวะ
むむくんえ
うん、それをされ。
むむくんむむくんむむくん
すごいได้นะแต่กุ้งไม่เป็นกุ้งกุ้งว่ากอไก่
む
กุ้ง
กุ้งมวยไก่ยเตะ
くんくん
กุ้ง
くん
โซโซโซกอไก่นะ
くん
อันนี้คือเลเวลภาษาไทยของลูกศิษย์นะ
กุ้ง
うん
ครับถือว่าดีนะสองปี แต่ผมเชื่อว่าถ้าสองคนนี้ไปแลกเปลี่ยนที่ไทยภาษาไทยจะดี
危ない危ない。
あれが苦手ですね。
ขึ้นนะ อืม
อืม ดี
K とケーエイチのあれが。
อยากไปด้วยกัน
อยากไปด้วยกันไปแลกเปลี่ยนอ้าวทีมบุรพาเย้ อ่ะวันนี้จากไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ทานกันเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องชมรมกันหน่อยนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยอยู่ชมรมอะไรกันแล้วเขามีหน้าที่อะไรกันในชมรมบ้างนะครับผมเดี๋ยวเอาไข่เจียวก่อนนะไข่เจียวมาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ชมรมอะไรไหม ไม่อยู่ชมรมอะไรเลย
ตอนแรกตอนแรกก็อยู่ชมรม เขาเรียกว่าไงคะแบบชมรมกีตาร์แบบร้องเพลง
rock band เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อชมรมดนตรีร็อกอะนะครับอืม rock band แล้วทำไมไม่อยู่อ่ะ
อืมมีคนเล่นกีตาร์เยอะไม่สนุก
อ๋อมีคนเล่นกีตาร์เยอะเพราะตัวตัวไข่เจียวก็เล่นกีตาร์เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นกีตาร์อะไร
กีตาร์แบบกีตาร์อะไรก็ได้ค่ะเล่นได้หมด
อืมเล่นได้หมดเก่งเนาะอืมเท่อะผู้หญิงเล่นกีตาร์เท่เนาะอ่านั่นคือชมรม rock band นะครับเดี๋ยวมายูมานะยูมาอยู่ชมรมอะไรไหมครับ
うん、いうชมรมอินเตอร์ญี่ปุ่น
ยิงธนูญี่ปุ่นเอ๊ะภาษาญี่ปุ่นยิงธนูคืออะไร
弓道
คิวโดบ้านเรามีไหมนะชมรมยิงธนูคิดว่าไม่ไม่ค่อยมีเนาะหรือไม่มีก็ไม่รู้ไม่ค่อยเห็นเนาะแต่มันเป็นชมรมที่ เท่อะมันเป็นชมรมที่ว่ามันใส่ชุดชุดอะไรนะ
袴
ก็มา
ชุดฮากามะเออชุดฮากามะเท่มากแต่ชุดฮากามะก็แพงมากและธนูธนูแพงไหม
袴แพงมาก
แพง
แพงที่สุด
แพงที่สุด คนที่อยู่ชมรมนี้ได้ต้องรวยใช่ไหม ต้องมีเงินเยอะใช่ไหม
อืม
บอกไปเถอะ
ไม่ต้องก็ได้ อ่าถ้าจะเข้าชมรมยิงธนูต้องใช้เงินเท่าไหร่
えー、いくらだろう。
สตาร์ทตัว
最初借りれる借りる
อืม
เอาตอนแรกเช่าได้
ตอนแรกเช่าได้
เช่าได้
ค่าเช่าทั้งชุดแล้วก็ธนูทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่กี่เยน
えー、いくらだろう。
สองแสนอะไร สองแสน หนึ่งหนึ่ง
แปด
แปด
แปดหมื่นเยน
แปดหมื่นเยน แพงแปดหมื่นเยนประมาณกี่บาท
แบบ
ถ้าห้าหมื่นเยนประมาณหมื่นห้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นสองหมื่นบาท คุณพระแค่จะเข้าชมรมกิจกรรมเสริมในมหาลัย สองหมื่นบาท แพง ก็เลยที่ประเทศไทยชมรมนี้น่าจะมีน้อยหรือแทบจะไม่มีก็ไม่รู้นะ แต่นี่จะบอกให้ว่าเขาไม่ใช่สมาชิกชมรมธรรมดานะ แต่เขาเป็นหัวหน้าชมรมเย้かっこいいเท่มากหัวหน้าชมรม หัวหน้าชมรมภาษาญี่ปุ่น พูดว่าอะไรนะ คืออะไร
部部長
บุโจ
部長。
บุโจหัวหน้าชมรมนะครับ เรื่องของชมรมที่นี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของนักศึกษา ส่วนมากจะเป็นเรื่องของนักศึกษาจะไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาทำและดูแลกันเองนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยชมรมก็อาจจะมีอาจารย์ก็ไปเกี่ยวข้องบ้างเล็กน้อยนะ แตกต่างกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวให้พูดความรู้สึกที่มากินชาบูด้วยกันวันนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย
อืมอ่ะไข่เจียว
ค่ะสนุกค่ะได้แบบพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยพูดภาษาไทยด้วย
อืม
แต่ก็ยากนิดนึง <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่ง
พูด
ออกเสียงชัดก็จริงนะครับ
อืม
แต่ว่าคำศัพท์อาจจะยังไม่มาก ยังต้องเรียนเพิ่มเติมไป แม้จะเป็นลูกครึ่งก็ยังต้องเรียนอยู่นะครับผม อ่ะยูมาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ
จริงใจมาก
ตอบอย่างก็เป็นอนุบาล
อืม สนุกมาก
สนุก
สนุกม
เดชชาบู
มาก
าก
ว่าเป็นยังไง
อร่อยมาก
อืม
อะไรอ่ะ
นี่นี่เพื่อนอ่ะเพื่อนในรุ่นไข่ด้วยกันเนี่ย
อร่อยมาก
เขาชอบบอกว่าไข่ลูกเขยหน้าเหมือนตัวคาปิบาร่า ทุกคนว่าเหมือนไหม เดี๋ยวผมขึ้นรูปคาปิบาร่าไปให้ทิ้ง
ไม่
เหมือนเนาะ
めっちゃいじるじゃん。
ไม่ก็คนเชียงใหม่
เออ หน้าเหมือนคนเชียงใหม่เหรอ
น่าก็น่าเหมือนคนเชียงใหม่
อุ้ยนี่ หน้าคนเหนือ นี่จะไปแลกเปลี่ยน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปบูรพา เดี๋ยวจะไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไปไหนดีนะ เริ่มลังเลแล้วยูมา ให้กำลังใจยูมาสำหรับการไปแลกเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ไข่เจียวด้วย ก็ถ้าเป็นไปได้ ตัวอาจารย์เองก็อยากแนะนำให้ไปนะ อืม อยากให้ทั้งคู่ไปเรียน ไหนๆเรียนเอกภาษาไทยที่ญี่ปุ่นแล้วเนาะ ก็ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยด้วยจะได้ใช้ จะได้ประสบการณ์เกี่ยวกับทั้งภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยเพิ่มเติมนะ เอาวันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย